ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมิสเตอร์ดักก็เด็บอาและอยู่เพื่อนของผมโอ๊กแล้วก็ไอบีดวันนี้เราจะไปเล่น map ที่ชื่อว่าอะไรวะลืมแล้ว map มันอ่านยาก
Descent
พีเซนวันนี้เราจะไปเล่นสามคนนะครับชื่อว่าเราจะใช้เว็บแชทในเกม Roblox นะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เกม Roblox นะครับแบบนี้
อันนี้อันนี้กูตัดออกกูเอาเสียงนิดออกแป๊บ
อี อี โอ้ยไอเบดมาหวาแล้วอ๋อมาหวาแล้วโอ้มาหวาแล้ว
กูคน acting อะ
ไม่ไหวแล้ว
คน acting อะ
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ปับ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 เรียบร้อย
เอ้าไม่ไหวแล้ว
ยังไงต่อวะ
เอ้าไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
ไอ้สัส
เอ้ย
อืมดังฟังชัดเจน
โอ้ยโอ้แสกแล้ว
อ๋อไม่ไหวแล้ว เอาล่ะคุณปันเกมนี้เล่นได้ในมือถือหรือเปล่ามึงอย่าบอกนะว่ามึงไม่รู้อะ
เล่นได้ครับเล่นได้ครับทดลองในการให้คุณเบนกับคุณไอเฟรมมาเล่นแล้วครับคิดว่าเล่นได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีข้อเสียอะไรเลย
เย้ไปไปไปคนที่เล่นในมือถือเขา happy กันแล้วเย้
แต่แล้วแย่ เอาละคุณบีขายเลยครับ อ่าเรียบร้อยขาย
เราจะซื้ออะไรก่อนไหมหรือว่าไปเลยเอ้ยหรือว่าซื้อซื้อวอกกี้ทอกกี้
ซื้อว่าเขาคือกี่สิ่งวะเพื่อคอนเทนต์ที่ดี
ท็อกท็อกกี้วะ
คอนเทนต์หลัก
ไม่ว่าเราจะซื้อกันสามคนนะ โอเคเราซื้อมาแล้วสามอัน
เย่
ไอ้มึงร้านของกู
เดี๋ยวทำไมทำไมกูมีห้าออก
โอเควิธีการใช้นะครับทุกคนเกมนี้มันสามารถใช้ได้หรือไม่ใช้ได้นะครับอ่ะ โอ๊กเดินไปไกลๆดิ
พูดอะไรสักอย่าง
กูพูดแล้ว
โอ้ เสียงมันอย่างต้องเลยไป
เอาฮือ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 เฮ้ยมึงกูมีห้า inventory กูมี perk พิเศษ perk แบกของได้มากขึ้นหนึ่งช่องไอ้น้อง
เย่
อ่าห้อย
ยังไงครับเขาไม่เคยตอนเราเล่นแบบนี้ครั้งแรกนะครับเขาไปขายวิญญาณมานะเพื่อเอา skill นะครับ <laughs> แบบนี้ไม่เคยกลับมาอัปเดตอีกเลย
กูบ้า มึงฟังกูมึงฟังกูกูบ้าเก
ไอ้ตรงนี้จะเป็น energy นะครับแบบแบตเตอรี่จะหมดได้นะครับเหมือนในข้อคอมพานีนะครับแบบเวลาแบบ
เมื่อเมื่อเมื่อ energy หมดจะมีผีตัวหนึ่งเปิดโหมดเอาจริงแล้วไล่หักคอพวกเราหมดนะครับทุกคน
หมดปุ๊บย้ายไม่หนีเราเลย ใช่ครับมันเข้ามาในลิฟต์ได้
เข้าได้เราไม่เคยลองเลยสันนะ
ไปไปไป
เอาล่ะในเมื่อที่เราก็อยู่กัน
ผมเจอเครื่องปัดตอนนี้ผมเจอไอ้ที่แบบตัดไฟนะไม่รู้ความสามารถทำอะไรได้ช่วยอธิบายให้คนดูผมดิ
อ่าใช่ไอ้เครื่องปั่นไฟที่เขาพูดถึงในวิทยุคือเครื่องที่เอามาใช้กับเครื่องนี้ในด่านแรกเรา มันจะมีระบบพิเศษก็คือเครื่อง อ่าเราเตอร์ไฟฟ้าเมื่อทำการสับสวิตช์ลงแล้วเราจะถูกลดไฟฟ้าออกแต่มันสามารถแลกมากับการที่สามารถใช้นี้ได้ เครื่องนี้จะเมื่อเราใช้เมื่อเราใช้มันถูกวิธีมันจะแฮ็กไฟฟ้าจากโรงงานแล้วทำให้เราได้ไฟฟ้าเพิ่มแต่ก่อนตอนตอนตอนก่อนจบไปแหละทำให้เรามีเวลาในการค้นของมากขึ้นแต่ยังไงก็ตามเกมนี้มีลักษณะคล้าย Lethal Company เราต้องเก็บของแล้วก็เอาไปขายทำโควต้าถ้าหากทำไม่ได้มันก็ฆ่าเราทิ้งยังไงก็ตามดูเหมือนดูเหมือนว่าในด่านแรกนี้จะมีตัวอยู่สามตัวคล้ายกับด่านสองแต่ด่านสองจะมีตัวตัวที่โหดกว่า
โอ้กว่า
เอ่อตะกี้กูกำลังคุยกับคนดูอยู่
โอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
เกือบโดน
ตอนนี้ตอนนี้กูกำลังเจอปลาสีม่วงกำลังขวางทางเดินกูอยู่
อ่าใช่ปลาสีม่วงลองอธิบายให้คนดูฟังอีกรอบหนึ่งซิว่ามันทำอะไรได้
ตอนนี้มันกำลัง ออกไป อ่าความสามารถของปลาตัวนี้นะครับ มันก็คือ มันเป็นปลาที่ตาบอดนะครับผม ง่ายๆถ้าคุณเดินไปเหยียบมันมันจะกินคุณทีเดียวตายที่จะแบบมึงมีหลักล้านเมื่อไหร่มึงก็โดนทีเดียวตายอยู่ดี ง่ายๆวิธีรับมือคือมึงกดนั่งนะครับผมถ้าเป็นใน พี ซี เราจะกด control ถ้าเป็นในโทรศัพท์จะมีปุ่มนั่งให้เราอยู่
และแน่นอนว่ามันตรวจจับเสียงไม่
ตรวจจับหมดเลยครับทุกประเภทครับของตกแม่งก็จบ
ใช่ถ้ามึงเปิด
มึงมาเจออะไรที่สามารถทำเสียงได้มันก็จะเกิด
ถ้ามึงเปิดวิทยุเอาไว้แล้วมีเพื่อนพูดมึงก็เตรียมตัวตายได้เลย
แต่แต่เกมนี้นะครับเขายังทำไม่เสร็จนะครับเขาเลิกทำไปแล้วนะครับเปิด ว่าทุกคนในกระโดดตัวนี้ผมมีโอกาสจะตายสูงมากถ้ากระโดดพลาดคือกูตายเลยตอนนี้ผมเจอป้อมปืนนะครับเป็น เราจะเรียกว่าอะไรดีเป็นป้อมปืนตัวนี้ก็แบบก็ป้อมปืนอะคุณต้องหลบเลเซอร์ให้ได้แล้วกันนะ
เอาล่ะเรามาทักทายกับระบบพิเศษของให้คนดูเราดูหน่อย ระบบพิเศษคุณยังจำที่คุณปันบอกได้ไหมครับว่าเราปิดเราเตอร์ไฟฟ้าใช่เราเตอร์ไฟฟ้านั้นจะทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือการลดไฟฟ้าของเราแต่ในด่านที่หนึ่งนั้นจะมีเครื่องเครื่องอ่าออปอเปอเรเตอร์ที่จะทำให้เราสามารถแฮกไฟฟ้าของนี้ได้จะทำให้เราได้ไฟฟ้าเพิ่มเป็นการต่อเวลาด้วยนั่นเองซึ่งในตอนนี้ผมกำลังจะแฮกไฟฟ้าเพื่ออ่าเพิ่มไฟฟ้าให้กับลิฟต์ของเราและตอนนี้
ใช่ครับ
process นั้นได้เสร็จลงแล้วเย้
ใช่ครับเราเกมนี้เป็นการต่อเวลาอย่างแรกเลยถ้าเราไปหน้าช็อปแล้วเรามีตังค์มากพอเราสามารถซื้อแบตเตอรี่ได้เพื่อไปเพื่อไปแบบมีเวลามากขึ้นที่เราจะสามารถหาของได้มากขึ้น แต่ข้อเสียคือถ้าเรายิ่งอยู่นานมอนยิ่งเกิดเยอะและตัวซ้ำจะยิ่งเกิดเยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นตัวปลานะครับทุกคน
ใช่เกมนี้ยังมีอีกระบบหนึ่งถ้าคุณวิ่งใส่ประตูประตูมันจะดังปังแล้วก็เปิดให้คุณอย่างทันทีแต่แน่นอนมันแลกมากับเสียงที่โคตรจะพ่อแม่ดังเลย
นะครับ เพราะพ่อพ่อแม่ดังครับเหมือนคุณตะโกนจากจากหน้าปากซอยมายันในหมู่บ้านนะครับดู
เดาว่าน่าจะดังกว่านะ
แต่ก็ไม่ค่ะ ใช่ครับแต่ไม่ขนาดนั้น
อืมหลบได้
ที่ว่าคำด่ามันไม่เจ็บอะไรหรอก
ไม่ตายหรอก
จะมีอีกชนิดนะครับจะเป็นลิงแบบสีสีน้ำตาลนะ ที่ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวที่ส่งเสียงให้ไอตัวปลามาหาเรานะครับที่ว่าผมนั้นเจอมาหลายรอบแล้วก็กวนตีนมาหลายรอบแล้วปลาไม่เห็นมาสักที เรามาสับไฟกันอีกรอบกันนะทุกคน ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนั้นไหม
มี
อ๋อ
กูแบกท่อเหล็กด้วย
อ๋อใช่ทุกคนนะครับเห็นที่โอถือไหมครับมันมี Easter egg อยู่นะครับถ้าเราจับจากที่สูงมากเกินไปจะเป็นเสียงของมีมท่อท่อเหล็กนะครับทุกคน ก็ประมาณนั้นนะ ไม่ได้ครับต้องสูงกว่านี้นะครับ
มันน่าจะ ตรงนี้ปะตรงนี้เฮ้ยมันแบกกล้วยไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
เฮ้ย ของกู
โอ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปแฮกพลังงานพลังเอ้ย
ตอนนี้พลังงานน้อยแล้วครับเราต้องรีบตักไปนะครับผมโอ้ปาก
Holy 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 holy
กูไม่ต้องจำเป็นเดินออกข้างนอกก็ได้
โอเคนะครับนี่คือการอธิบายขั้นต้นนะครับรู้ถ้าพลังงานหมดก็รู้แล้วเขาจะเป็นอะไรนะครับผมนั่นแหละครับชะตากรรมของคุณนะ
ผมบอกแล้วครับว่ามันจะเปิดโหมดเอาจริงแล้วไล่แดกเรากันหมด
จะเป็นเวลาที่เราแต่ละชั้นมีสามรอบที่เราจะแก้ตัวนะครับ ที่ว่ากดเริ่มเกมเลยนะครับเพราะเราตายนะครับของหายหมดเลย
เย่ ดูเหมือนว่าพลังงานใกล้จะหมดแล้วนะ เราอยู่ในลิฟต์เลยก็ได้มั้งไม่ต้องออกไปก็ได้ รอเพื่อน พลังงานจะหมดแล้วจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว ลาก่อน เปิดโหมดเอาจริงไปแล้วอืมไปแล้ว เปิดโหมดเอาจริงไงน้องเจ้าผีเปิดโหมดเอาจริงไงกด
ไอ้สัตว์ปลาหมูไม่ป่าป่าไม่โอ้โหควยอ่ะ มันไม่ยอมไปไหนอ่ะมันอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวอ่ะ
โดนแคมไหมน้อง
มัน รู้อ่ะ
ไอ้น้องโดนแคม
คือมันมันคือไม่แบบมันไฟแบตเตอรี่มันหมดพอดีไอ้บีมันตัดสินใจวิ่งไปหาปลาเลยสิ
มันรู้ location กู
โดนแคม
ยังไงกูก็ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่สุดยอด camper อยู่คอย
อ๋ออ๋อคิวเห็นไปสี่ร้อย
ไอ้สัตว์ ไปหมดเลยสองร้อย โอ้มีอยู่
อุ้ยถังน้ำมันอุ้ย
โอ้ยมีป้อมปืนมีป้อมปืน
ป้อมปืนป้อมปืน
อืมกูแฮกไฟเลย
ไอ้ไอ้
<laughs>
ย
ไอสัตว์
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
มีคนตาย
ไอ้เหี้ยตะกี้ไม่ตะกี้แม่งเสียง
อยู่ไหนกัน
มึงมึงตะกี้เสียงแม่งไม่เข้าไมค์กูด้วยไอ้สัตว์
แม่งป้อป้อปืนก็ตอนนั้นก็มีไอ้แบกลื่นกันเด็กแม่งลื่นกล้วยตาย
กูได้ยินเสียงเลื่อนกล้วยอยู่ไอ้เหี้ยตะกี้นี่กูกูได้
ปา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 
นี่มึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกูแฮกพลังงานไฟฟ้าไอ้น้องเดี๋ยวกูจะแฮกพลังงานไฟฟ้าให้มึงดู
แต่เราต้องกลับแล้วนะเพื่อน
ทำไม
มันไม่เอาไอบีไปก่อนมันยกของน้อยเกินตอนนี้ low energy low power low energy
โอ้ยไม่ทันแล้วกูอยู่ที่ห้องเครื่องไฟฟ้ากำลังแฮกไฟฟ้า
มันเกินเดียว
โอ้ยเลขสุดท้ายเลขห้าเองก็ถูก โอ้ยแฮกอืมดูซิว่ากูจะแฮกทันหรือไม่ กูจะแฮกทันหรือไม่กูจะแฮกทันหรือไม่
เอ่อตอนนี้อยู่ในตัววาย
อ่าทัน เย้
ว้าว ได้มาครึ่งหนึ่งนะ
กูได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆใช่มันอยู่ใกล้ๆไกลมาก
นี่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้หรอก
เย่
โอ้ฮัลโหลวันนี้กูอีฟ้าของจะแพงไหมฮัลโหล
โอ้ยกูได้ยินแต่ตอนนี้พี่พี่จับตัวกูเลยมันอยู่ทุกที่มันอยู่ทุกที่มันอยู่เต็มไปหมด ไอ้ ไปแล้วไปแล้วไอ้ วิ่ง โอ้ยเร็ววิ่งวิ่ง เร็วเข้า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 
มันมาแล้ว
โอ้ โอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวมึงไปกดลิฟต์รอกูเลยก็ได้กูตายมันจะได้ปิดลิฟต์เลย
มันได้ยินเสียงกู
ไปไปไปตูเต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  โอ้ย
เสือ
ถึงแล้ว กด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  โอ้ยดับ
โอ้โห ชอบแน่
แบบ แบบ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 
ไอสัตว์เจอเจอพี่แดงเราเนี่ยแม่งวิ่งฝ่าผ่าวิ่ง
ใช่
กูเพิ่งเปิดเกมมาเกมกู
ฝ่าผ่าป้อมปืนยิงนี่ ขนส่งพอดีอ่ะและและ คือพวกมึงคือคือตอนนั้นคือกูล่อให้มึงไม่ได้หรอกไอบีเพราะว่าตอนนั้นอ่ะกูอยู่ใกล้กับรางเดินเสิร์ฟของใช่ไหมอันนี้คือไอตัวแดงมันตีกูกลายเป็นว่ากูกลายเป็นว่ากูหมอบต่ำกว่ารางส่งของก็ทำให้ป้อมปืนแม่งมองไม่เห็นกูเลยก็เปลี่ยนไปเอามึงแทน
เฮ้ยฮัลโหล
ว่ะ
กูเป็นตายแล้วอ่ะ
ใจเออ
กูไม่ตายแล้ว
ไอ้แต่แม่งแม่งแม่งไม่พูดอะไรเลยแม่งไปเลย ไม่มีเสียง ตายตายตายอย่างสงบเงียบไม่มีแม้กระทั่งเสียงกรีดร้อง ตาย
เออกลับกลับกลับโอ้ นะซูมหน้าไอ้โอ๊คเกิดที่ขวาซูมหน้ามันดิ
เรือชิงเถนี่ กรีดร้อง
มึงก็พูดให้กูดิไอ้เนี่ยแบบ หลักการที่ฉันหลักการคณิตศาสตร์อะไรของมึงก็ได้
ก็ก็เอาง่ายๆก็คือไอ้โควต้าเนี่ย เราแค่ต้องทำให้มันครบโควต้าก็พอแล้วจากไอ้คือขายของให้มันพอดีแค่โควต้าที่มันเขียนอยู่อย่างตอนนี้เราต้องการอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพื่อที่จะถึงสี่ร้อยห้าสิบสี่เมื่อถึงแล้วมันจะเปลี่ยนโควต้าเป็นโควต้าใหม่แบบนี้ นี่ เพราะมันจะทำมันจะทำให้เงินทองของเราเป็นเศษศูนย์ไอ้หมายถึงก็คือเศษที่เหลือจากโควต้าตะกี้นี้มันจะไม่นับรวมมันจะแบบโยนทิ้งไปเลยทำให้กลายเป็นว่ามันจะมันจะเริ่มโควต้าใหม่กลายเป็นว่าเราต้องมาเนี่ยทำทำไอ้ทำทำการหาของใหม่เพราะฉะนั้นแนะนำว่าขายของให้ครบโควต้าก่อนจะดีกว่าจะไอ้แล้วแล้วเราค่อยเอาของล็อกใหม่มาขาย
ไอสัตว์กูกำลังทำคณิตศาสตร์อยู่ ทำอะไร
มันถึงจะทำให้เราไปโควต้าได้ไกลขึ้นยิ่งโควต้าไกลๆเราจะได้เงินในการซื้อ skill เยอะขึ้นยิ่งมีเงินในการซื้อ skill เยอะขึ้นเราก็จะ
ยิ่ง ยิ่งยิ่งคอใต้กูยิ่งตาย
ไอ้อธิบายอยู่ไม่การมองหน้ากูโคตรหนา
เอาเอาง่ายๆก็คือว่าแค่เราพยายามขายของเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้เฉดฉาดไปซื้อ
เก้า
skill แล้ว
Holy God damn
ไปซื้อ skill แบบพวก perk แบบผมอะที่ว่ามีช่องเก็บของห้าช่อง
เอ้ยเอาทุกคนนะครับอันนี้เป็นหมวดหมู่แรกการแบบ อันนี้เป็นผู้หมวดหมู่ของนะครับ อันนี้เป็นหมวดหมู่ต่อไป อันนี้เป็นหมวดหมู่อัปเกรดร่างกายของเรานะครับผม อ่าจะมีจะมีอะไรวะ
ได้
อ๋อ เอ้ยอย่าให้ปิดตายบ่อยคือเราต้องอัพอันนี้
เอาอะไร
อะไร อันนี้อะไรวะ จะให้ใช้ใหม่โอเค อันนี้จะเป็นการ production ใหม่นะครับ จะเป็นชั้นนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ ที่ที่เหลือนะครับ ยังไม่มีนะครับผมเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะเลิกทำไปแล้วหรือแบบ หมดไฟอ่ะ
หรือก็อาจจะไม่มีต่อไปเลย
เออ ก็เราก็ได้เล่นวนๆไปเหมือนเดโคคอมพานีนะครับผม
โอ้โหแต่แม่งเปลืองตังค์ชิบหายเลยอันนี้แม่งซื้อไปทีตังค์แม่งหมดเลยจากแปดร้อยแม่งเหลืออยู่ร้อยหนึ่ง
โอเค New Mission นะครับผม อันนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของพวกเรานะครับเราจะเล่นกันอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดเราเราเราขายคีย์บอร์ดได้
อันนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับผมก็
คีย์บอร์ดคือเราขายไม่ได้ตังค์ในเกมนะแต่เราจะได้ไอ shard ที่ไว้ซื้อ skill คือได้มาแค่ประมาณ
เอเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสามอัน
เอ้ยตัวฟ้าหาหลังมาดิ เอฟ้า ไป
ว่านี่เป็นด่านวอลมาร์ทนะครับทุกคน
เย้ มันมีกับดักหมีด้วยนะมึงไม่คิดจะอธิบายกับดักหมีให้คนดูเข้าใจหน่อยเหรอ
เป็นด่านลาสเปเซอร์ หลักการคือมึงอย่าไปเหยียบก็พอแล้วก็ ถ้ามึงเป็นคนที่อายุเกินสิบขวบแล้วมึงควรฉลาดว่า กับดักอะมึงไม่ควรเดินไปเหยียบโง่ๆเว้ย คิดไหนมาโอ้ยคุณโอครับผมเจอแบตเตอรี่ทองคำ
โอ้ยแบตเตอรี่เหลืองอ่ะใช่เหรอ ไม่ใช่แบตเตอรี่
ใช่
แบตเตอรี่มันต้องเป็นสีเออไม่ กูจำสีไม่ได้ชิบหายวันนี้เสียงชิบหายละ
ไม่ไม่ใช่ ชิบหายแล้วเลยไอ้ชิบหายไม่โหลดจากลิสต์เลย
ไอ้เออ
เออ ชิบหายแล้วแม่ง Discord แม่งดับเลย
ไอ้สัส แม่งเออแต่เอาเป็นว่าตะกี้กูเจอตัวแดงไม่มีอะไรหรอก
วิ่งกับดักเออ
งัวของ
โอเคทุกคนผมจะพิสูจน์นะครับผมจะเหยียบกับดักให้คนดูนะครับผม มาเหยียบกันเลยดีกว่าโอ้ย
เราต้องกดคลิกกดคลิกรัวๆแล้วกดคลิกรัวๆนะครับผมเพื่อเป็นการเอากับดักออก
เย
ก็มันก็จะอยู่ตรงนี้อีกรอบห้นึ่งแล้วก็แล้วก็เหยียบอีกรอบแล้วครับถ้ามันโง่ก็เหยียบอีกรอบเนี่ยก็ได้เป็นแบบนี้นะผม
เดี๋ยวมึงก็ตายเหี้ย
เออไม่ตายครับผม
ใช่ครับแล้วคนด่านนี้จะเป็นด่านที่แบบ
ตัวอย่างเลย จะเป็นตัวหนึ่งจะเป็นตัวคล้ายเราต้องมองหน้ามันนะครับถ้าเราไม่มองมันจะพุ่งมาฆ่าเรานะครับ
ในความเป็นจริงด่านแรกก็มีนะแต่โอกาสเกิดมันน้อย ก็คือมันสลับกันอ่ะ
ใช่ครับด่านนี้ความยากขึ้นมาสามหัวกะโหลกมั้ง
อ่ามันไม่ไม่คือมันสลับกันคือด่านแรกอ่ะโอกาสเกิดไอ้ตัวหุ่นน้อยเว้ยแต่ไอโอกาสเกิดปลามันเยอะแต่ด่านนี้คือโอกาสเกิดปลามันน้อยแต่โอกาสเกิดหุ่นก็เยอะแต่กูไม่ได้บอกนะว่ามันศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดตัวปลาอยู่อ่ะ
ใช่ครับก็คือ
ก็เหมือนในข้อคำนี้ครับยิ่งอยู่นานยิ่งเยอะนะครับผม
นั่นแหละ แต่ด่านนี้ก็คือมันไม่มีตัวตัวต่อพลังไฟฟ้าเราเลยอยู่นานไม่ได้
นั่นนะครับด่านนี้ถามว่าด่านนี้ดี แต่ผมจะไม่พูดเชี่ยวชาญเรื่องเกมนี้อยู่แล้วผมขอบอกว่าด่านนี้ดีหรือไม่คำตอบคือไม่ดีนะ ถามว่าคุ้มไหม พอตัว
ไม่ไม่ดีและอยากหาเล่นแต่กูเล่นเพราะจะเอาคอนเทนต์
เฮ้ย
มันอยู่ทางนี้กูได้ยินเสียงมาจากทางนี้ น่าจะอุ้ยอุ้ยมันอยู่ด้านบนมันอยู่มันมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
สัตว์มันเกินแล้ว
มันอยู่ด้านบนมันกำลังมากำลังมา มันมาแล้ว
เราควรเป็นแมปไหมเราควรเป็นแมปเราควรเป็นแมปบิดกลับมาบิดกลับมาบิด
Heading back heading back
เออมัน ตามกูมา
we need to leave now heading back heading back heading back heading heading back
แล้ว
กำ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 
เย่
ไม่เอาแล้วผมกลัวผีหันหน้ามาหันหน้ามา ไม่เอาเลยผมไม่เอาด่านนี้เลย
บูดูดกลัวผี
นี่คือด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะไอ้บีมันต้องไปแล้วก็ด่านท้าย
เอาจริงเราปิด
ในสุดท้ายแล้ว
เอาจริงเราปิดคลิปเลยก็ได้นะ
ไม่ในไหนไอ้ไหนไอ้ไหนสุดท้ายแล้วมึง
เอาสักตาดิก่อนนะ โอ้ย
ไอ้แผ่นสุดท้ายแล้ว
ฮ่า
ไอ้แผ่นสุดท้ายแล้ว
ไป เออตรงนี้ตรงนี้นี่
ไปเลย เอ้ยไอพีไอพีไอโอเพนได้ไอพีไอโอเพนได้
Open the door open the door
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เฮ้ยนี่ทุกคนเอาปปืน แซ่
Standing here I will see you โอ้ย โอ้ย
โอ้
อ้าว เราฟ้า headshot ไอ้สัส โอ้ปลาเหี้ยมัน headshot กูกูนึกว่าป้อมปืน headshot กูไอ้สัตว์ปลาแดกกูไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เสียงดังกันเกินนี่
ขอโทษอย่าทำกว่า
ไอ้สัตว์กูก็นึกว่าป้อมปืนมัน headshot กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตกใจมันเลยสัตว์ตัวอะไรเหี้ย
ไม่ไม่ กูกู คือตะกี้นะไอ้ฉากที่กูตายคือกูเห็นลูกกระสุนไม่เข้าหน้ากูพอดีกูนึกว่ากูโดน headshot ไอ้สัตว์
ไอ้เป็ดไปเลย
ออกไป
โอ้
อ้า